แต่เวลาจัดก็จัดทุกตัวลงไปอ่ะแล้วเขาก็ให้ห้าดาว
ค่ะอยากจะทราบถึงจุดเด่นของดอกไม้ที่
อ๋อของเราทำนะไม่เหมือนของใครแล้วก็เราทำเน้นการส่งออกเป็นหลักจุดเด่นของเราส่งออกค่ะ
แล้ว
เนี่ยกองนั้นอะส่งออกทั้งหมดเลยชุดนั้น
อืมแล้ว
แล้วชุดนี้เรามาเอาใจคนไทยก็คือทำให้มันอยู่กับเมืองไทยได้เพราะว่าถ้าอย่างนั้นจะทำให้อยู่เมืองไทยไม่ได้ยางพารามันจะยืดแล้วมันจะเสียง่ายแต่อย่างนี้ไม่เสียเลย
อืม อ๋อ
สีก็คงทนแล้วก็เก็บใช้นานหลายปี
เออแล้วแนวคิดที่ทำดอกไม้
ก็คือช่วยชาวบ้านให้มีงานทำ
ทำมานานหรือยัง
แปดปี
อืมอันนี้คือทำดอกหนึ่งนานไหมคะ
ได้นานใช้เวลานานพอสมควร
ทำทำจากอะไรอะคะ
เป็นผ้าซับกาว
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
เราเน้นออกเหมือนอาร์ติโชกที่เราเห็นอาร์ติโชก
เป็นดอกไม้ของ
ของอเมริกาค่ะเป็นผักของอเมริกา
อ๋อเป็นผัก
ใช่แล้วเราเน้นประดิษฐ์ให้เหมือนจริง